สวัสดีค่ะ ผู้ติดตามโหราเลเวอร์สทุกๆท่าน คลิปนี้นะคะแม่หมอจะมาเปิดดวงชะตาปี สองห้าหกสี่ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ปี สองห้าหกสี่ นี้นะคะ เป็นปีที่ชาวลัคนาราศีพฤษภค่อนข้างจะคึกคักค่ะ เต็มไปด้วยพลังงานนะคะ เป็นปีที่ชีวิตจะไม่อยู่นิ่ง จะทำอะไรช้าๆไม่เป็น ชีวิตจะมีแต่ความเร่งร้อนเร่งรีบมากขึ้น ตัวที่ขับเคลื่อนพลังชีวิตของคุณก็ไม่ใช่อื่นไกลก็คือการงานนั่นเอง เป็นปีแห่งความลุ่มหลงในการทำงาน ภาษาชาวบ้านเรียกว่าบ้างานค่ะ แล้วก็จะเหน็ดเหนื่อยกับงานมาก ซึ่งบางคนนะคะ การงานอาจจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วตั้งแต่ปลายปี หกสาม ซึ่งถ้าเปลี่ยนไปแล้วปีใหม่นี้ก็จะปีเป็นปีแห่งการต่อยอดนะคะ การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นทั้งเรื่องของงาน และก็เรื่องของตัวคุณด้วยค่ะ เช่นบุคลิกเปลี่ยนนะคะ ความคิดทัศนคติเปลี่ยน อาจรวมไปถึงลักษณะท่าทางด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น จากเดิมที่เป็นคนชอบอยู่เงียบๆอยู่บ้าน อาจกลายเป็นคนที่ชอบเที่ยว ชอบสังคม ชอบเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนฝูง คุยโว เสียงดัง จากที่ไม่ชอบเสี่ยง ก็อาจจะกลายเป็นคนกล้าได้กล้าเสีย กล้าเสี่ยง กล้าที่จะแข่งขัน กล้าที่จะฉวยโอกาส กล้าพูดมากขึ้น อาจจะจากที่เป็นคนที่เคยพอเพียง อาจกลายเป็นคนอยากได้ อยากมี อยากเป็น เกิดกิเลสตัณหาขึ้นในจิตใจ ประมาณนี้นะคะ เป็นต้น ทั้งหมดนี้ที่ยกตัวอย่างมาเพื่อให้คุณมองเห็นภาพได้ง่ายขึ้น ลองสังเกตตัวเองนะคะ ว่าคุณเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะคะ มีอีกสิ่งหนึ่งค่ะที่แม่หมอจะไม่เตือนก็ไม่ได้ เพราะแม่หมอคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับชาวลัคนาพฤษภ และต้องขออนุญาตเตือนย้ำบ่อยๆ กันลืม ถึงแม้จะก่อความรำคาญให้ว่าแม่หมอพูดไม่เลิกเลย ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ ด้วยความเป็นห่วง เนื่องจากชาวลัคนาพฤษภนะคะ ทราบกันดีอยู่แล้วว่าระยะหนึ่งปีกว่านี้คุณตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวราหูที่กุมตัวอยู่ ซึ่งปกติการมีดาวราหูกุมลัคนาก็ไม่ได้หมายความว่าจะเสียเสมอไป บางคนได้ดิบได้ดีเพราะราหูก็เยอะมากค่ะ แต่บังเอิญราศีตรงนี้เป็นจุดเสื่อมของราหู ท่านจึงสามารถส่งผลเสียให้กับชาวพฤษภได้มาก ฉะนั้นตราบใดที่ดาวราหูยังอยู่กับคุณ คุณต้องไม่ทำอะไรที่เสี่ยงกับกฎหมาย ไม่ยุ่งกับธุรกิจสีเทา ไม่ละโมบโลภมาก เพราะราหูณตำแหน่งนี้ได้ฉายาว่าราหูแห่งคดีความและคุกตาราง ดังนั้นเสี่ยงเลี่ยงนะคะเลี่ยง ดังนั้นเลี่ยงได้ให้เลี่ยงไกลๆเลยค่ะ ไม่คุ้มกันนะคะ ช่วงเดือนมกราถึงกุมภานะคะ มกราแม่หมอเขียนไว้ให้ ถึงกุมภานะคะ ต้องระวังเรื่องของคำพูดการเจรจาให้มากเป็นพิเศษ ด้วยดาวคำพูดไปเดินอยู่ในจุดด้อยของดวงชะตา ทำให้คำพูดของคุณสามารถให้โทษกับตัวคุณเองได้ หรือพูดไปแล้วไม่มีใครสนใจ เชื่อฟังหรือปฏิบัติตาม วิธีแก้มีทางเดียวเลยค่ะ พยายามพูดให้น้อย เก็บปาก เก็บคำให้มากที่สุด ไม่ยากใช่ไหมคะ หยุดพูดสักแค่สองเดือนค่ะ แป๊บเดียว เรื่องของการงานในปี หกสี่ นี้ ตามที่ได้เกริ่นไว้แล้วในตอนต้น ปีนี้ชาวลัคนาพฤษภจะบ้างาน ชีวิตจะหมกมุ่นคลุกอยู่แต่กับการทำงาน จะมีงานเข้ามาหาตลอดปี ดูทีท่าว่าน่าจะไม่ค่อยได้พักได้ผ่อนสักเท่าไหร่ ทำให้เหน็ดเหนื่อย ต้องระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ แต่จะเป็นปีที่คุณจะเติบโตก้าวหน้าในการงานขึ้นมาอีกหนึ่งระดับ ถึงแม้งานจะส่อมีปัญหา มีอุปสรรค แต่คุณจะสามารถใช้ไหวพริบ ใช้กลยุทธ์ ใช้ความเฉลียวฉลาดแก้ไขจนผ่านไปได้เสมอเสมอค่ะ ช่วงเวลาที่การงานมีความมั่นคง รุ่งเรือง มีความสำเร็จมากที่สุดในรอบปีนะคะ คือเป็นช่วงเมษานะคะ ถึงมิถุนายน อีกช่วงก็คือพฤศจิกา ถึงสิ้นปีค่ะ นะคะ อันนี้นะคะเป็นช่วงงานรุ่งค่ะ ภาวะการเงินในภาพรวมต้องถือว่าส่วนใหญ่คล่องตัว จะมีสะดุดติดขัดล่าช้าบ้างก็ถือว่าเป็นปกติ ช่วงไหนที่การเงินดีแม่หมอจะไม่ต้องเอ่ยถึงนะคะ เพราะว่าคุณจะสบายอกสบายใจอยู่แล้ว เพราะถือว่าเป็นช่วงดี แต่แม่หมอจะขอบอกช่วงที่ควรระวังน่าจะดีกว่า ชาวพฤษภจะได้เตรียมตัววางแผนเผื่อไว้ล่วงหน้าได้อย่างถูกต้อง ดังนั้นคะช่วงที่การเงินน่าจะมีปัญหาคือช่วงที่หลังสงกรานต์นะคะ ไปจนถึงมิถุนายนนะคะ หนึ่งช่วงและอีกหนึ่งช่วงก็คือ กลางเดือนพฤศจิกาไปถึง ธันวาคม ค่ะ มีเท่านี้เองนะคะ อันนี้เรื่องเงินนะคะ เงินไม่ดีนะคะ ความรักในปีใหม่นี้ ช่วงที่คุณจะทรงเสน่ห์ที่สุดแบบใครเห็น ใครก็นิยมอยากเข้ามาใกล้ชิดชิดใกล้นะคะ คือช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะคะ ไปจนถึงปลายเดือนกรกฎาคม ปลายนะคะ ปลายนะคะ จะเป็นช่วงที่คุณทรงเสน่ห์นะคะ เป็นช่วงที่มีคนเข้ามาหามากกว่าปกติ และด้วยธรรมชาติของชาวลัคนาพฤษภนะคะ คุณจะเป็นคนที่มักชอบความสวยความงามอยู่แล้ว ชอบดนตรี เสียงเพลง ชอบกินหรูอยู่สบาย ชอบเงิน ชอบความร่ำรวย ชอบของแบรนด์เนม จึงต้องระวังค่ะ เวลาที่ถูกหลอกล่อยั่วยวนด้วยสิ่งของเหล่านี้ เวลาที่มีใครมาสนใจ หรือเวลาที่จะไปสนใจใครก็ตาม อยากแนะนำให้ตรวจสอบสถานะของฝ่ายตรงข้ามให้ดีเสียก่อน เพราะปีนี้คุณมีโอกาสสูงที่จะไปติดอกติดใจคนที่มีเจ้าของแล้ว และเมื่อรักหลงไปแล้วนะคะ จะถอนตัวไม่ขึ้นด้วยสิคะ เอาละค่ะ ครบถ้วนนะคะ ชาวพฤษภ สุดท้ายนี้นะคะ เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ แม่หมอขออำนาจแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลกจงดลบันดาล ให้ชาวพฤษภมีแต่ความสุข ความเจริญ และก็สมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนานะคะ สวัสดีปีใหม่ สองห้าหกสี่ ค่ะ